Happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday to you.
สวัสดีครับ ผมชื่อพิทักษ์ เวียงสิมานะครับ ปัจจุบันประกอบนักธุรกิจอิสระนะครับดำรงตำแหน่ง Presidential Diamond นะครับ กับบริษัท Unicity ได้รู้จัก DMC นะครับ หรือว่า ทาง จารย์ดาวธรรม ได้ยินครั้งแรกเนี่ยนะฮะก็คือเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มันเป็นธรรมะที่ที่ฟังแล้วเข้าใจแบบง่ายๆ มันไม่ต้องไปนั่งแปลอีกรอบหนึ่งว่ามันคืออะไร แล้วผมว่า คือพอเห็นปั๊บแล้วมันมันเข้าใจไปเลยไม่ต้องไปนั่งคิดเยอะ ผมว่าดีมากเลยครับ ก็ทุกวันนี้คือชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่มีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ สุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ครอบครัวที่มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ทุกอย่างเลยที่มีทุกวันนี้ต้องบอกว่า เพราะ DMC เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพราะถ้าไม่มีท่านเนี่ยผมก็ไม่รู้หลักในการดำเนินชีวิตครับ แล้วหลังจากที่ผมดู DMC แล้วก็ทำตามหลักวิชาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้มาเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นครับ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าทุกๆคนนะฮะสามารถดู DMC ได้ผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่า ศีลธรรมหรือว่า เมืองไทยหรือว่าคนทั้งโลกเนี่ย จะมีความสุขมากขึ้น อยากจะให้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านอยู่กับ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะครับ อยู่ไปจน เหมือนที่เราคุยกันนะครับ สองร้อยสามปี อยากให้ท่านอยู่นานๆครับ แล้วทุกๆครั้งเนี่ยที่เวลาทำงานเหนื่อยๆมาแล้ว กลับมาที่บ้านมาดู DMC เนี่ย รู้สึกว่าเราหายเหนื่อย รู้สึกว่า พ่อเรารออยู่ ก็อยากจะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้ อนุบาลฝันในฝันวิทยา DMC นะครับ ขยายไปทั่วโลก ให้ทุกๆครัวเรือนนะครับ ได้ดู DMC เขาจะได้ รู้ว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไร